คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะครับ1โครงการ1กิจกรรมสำคัญที่เราพยายามที่จะรณรงค์กันทุกครั้งจากหลากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสสและภาคีเครือข่ายก็คือเรื่องของการดื่มไม่ขับนะครับแน่นอนครับว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั้นมันลดประสิทธิภาพในการขับขี่แต่ว่าหลายคนตั้งคำถามว่าลดประสิทธิภาพในการขับขี่เนี่ยได้อย่างไรแล้วเหตุใดเมื่อเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจึงไม่ควรที่จะขับขี่ยานพาหนะทำความเข้าใจกันง่ายๆเพื่อให้ได้เห็นถึงโทษถึงภัยกันอย่างชัดเจนติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้จากสสส.ครับ
ดื่มแค่นิดเดียว แค่เพียงกรึ่มๆยังขับรถไหวสบายมาก คุณเคยได้ยินหรือเคยทำแบบนั้นหรือไม่ มาดูกันว่าเมื่อดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ ทำไมจึงไม่ควรจะขับขี่ยานพาหนะ แอลกอฮอล์อันตรายกว่าที่คิดเมื่อเข้าสู่ร่างกาย ส่วนหนึ่งจะถูกดูดซึมผ่านเยื่อบุในช่องปากและหลอดอาหาร อีกประมาณ15%จะถูกเผาผลาญไปพร้อมกับอาหารในกระเพาะ แต่ส่วนใหญ่กว่า80%จะไหลผ่านลำไส้เล็ก และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และกระจายไปอย่างรวดเร็ว หากรับประทานอาหารมาก่อน จะใช้เวลา 1-6 ชั่วโมง ในการดูดซึมเข้าไปในเลือด แต่ถ้าดื่มขณะท้องว่าง จะใช้เวลาดูดซึมเพียง 30 นาทีเท่านั้น ข้อมูลจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ระบุถึงภัยของแอลกอฮอล์เมื่อจะเคลื่อนที่ผ่านกระแสเลือด จะไปกดการทำงานของสมอง เริ่มจากสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมความคิด ความจำ สติปัญญา บุคลิก ความรู้สึก ทำให้ผู้ที่ดื่มมีบุคลิกและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม รวมถึงความสามารถในการประมวลผล และการตัดสินใจอย่างลดลงจากเดิมอีกด้วย จนเมื่อเดินทางไปที่สมองส่วนกลาง แอลกอฮอล์จะไปออกฤทธิ์ที่ควบคุมการมองเห็น ก็จะเริ่มทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นลดลง ภาพเบลอ ภาพซ้อน เห็นวัตถุผิดขนาด การมองเห็นด้านข้างลดลง ส่งผลต่อการขับขี่ ถึงจุดนี้ผู้ที่ดื่มแล้วขับรถ แม้จะดื่มในปริมาณเล็กน้อย หรือที่ใครๆมักเรียกว่า แค่กรึมๆ แต่แอลกอฮอล์ก็จะยังออกฤทธิ์และลดทอนสมรรถภาพในการขับขี่ วิสัยทัศน์การมองเห็นจะค่อยๆลดลง สติเริ่มเลือนหาย การตัดสินใจช้าลง และสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อสูญเสียการควบคุมยานพาหนะ แค่กรึมๆก็ถึงตาย ดื่มไม่ขับจากสสส.